งดงามวันนี้ให้แนวทางฉบับเต็มนะครับทุกคน สงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีครับผมยังบ่มีรูปสวยๆมืออื่นด้วยพี่น้อง ฝนตก อาจารย์เสียงบ่ดังว่าสันเอาแมนบอกสำหรับงวดนี้ผมจะให้เต็มใบแต่อันนี้ให้
ออกนี่แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงใต้คาง
หืมเสียงออกไหน
เสียงเวลาพูดมันออกไปทางนี้ไงแต่ว่านี่มันอยู่ใต้คางตรงนี้
เอาอย่างนี้เหรอต้องอย่างนี้เหรอ ก็คือว่าอันนี้ผมถือไม้นะครับทุกคนก็คือว่างวดนี้ตัวที่ผม เน้นๆที่ผมเน้นๆเลยก็คือ สองตัวนี้จริงๆให้ไปนานแล้วนะครับ ก็คือว่าอันนี้ผมถือไม้นะครับก็คือว่างวดนี้ นี่ ก็คือตัวนี้ พรุ่งนี้มีไลฟ์ด้วยครับ พรุ่งนี้มีไลฟ์สดด้วย เน้นสองกับสามเจ็ดหาซื้อลอตเตอรี่ได้ไหม หาซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมทุกคน ผมจะให้เต็มใบนะครับเดี๋ยวผมจะให้เต็มใบ
เป็นนำโทรศัพท์
ฮะมันเป็นน้ำโทรศัพท์เจ้าย่าย เพราะว่า อันนี้มันดังสุดแล้วโทรศัพท์ผมกระดังอยู่เด้ เอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำให้หน่อย ได้หลายใบใช่ไหมความเป็นไปได้ว่าหวยจะออก สามเจ็ดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้ที่หวยจะออก สองสองเนี่ย ให้เจ็ดสิบ ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นไปได้ถ้าพูดสองตัวเนี้ยความเป็นไปได้ของเลขสองตัวเนี้ยที่จะออกเป็นไปได้มากเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวใดตัวหนึ่ง เสียงดังประหลอดแตกว่ะสันดังไหมดังมากเลยนะผมตะโกนด้วยนะตอนเนี้ยแล้วก็ไมค์อยู่ในปากผมด้วยนะ
ในโทรศัพท์ก็ดัง
อยากบูชาสีพึ่งทางไลน์เลยครับทางไลน์เลยกดคำว่าบูชาสีพึ่งแล้วมันจะขึ้นเลขที่บัญชีกับยอดโอนให้เลยแล้วก็โอนเลยนะไม่ต้องกดรัวๆนะครับในไลน์ เสียงดังแห้ง ไล่รุดค่ะอาจารย์ นี่เดนี่ ไล่กลุ่มเหรอคุยสำหรับงวดนี้ผมจะให้เต็มใบแต่นะครับ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเบิดเวลา พี่น้องครับไพ่บท่านกระเบื้องย้อนหลังเอา นะครับ ดวงจะมีเปิดอีกไหมคะอาจารย์ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเปิดดวงเดี๋ยว ไม่มีหรอกทุกคนโอ้โหจะให้ผมเปิดดวงทุกเดือนมันเมื่อยเด้พี่น้อง เดี๋ยว เปิดดวงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งอีกนานอยู่ทุกคน อีกนานอยู่นะครับสำหรับเปิดดวง ดนอยู่ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามีอีกนะครับ ก็ติดตามกันไป ติดตามกันไปนะครับสำหรับมื้อนี้แล้วผมก็ต้องขออนุญาตลำลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน
ใครดูไลฟ์สดมันแจ้งเตือนกดแชร์มานะกดหนึ่งมาแม่กดหมายเลขหนึ่งมาวันนี้รัฐบาลนะครับผมจะมาสรุปรัฐบาลโค้งสุดท้ายดีสามร้อยสี่ร้อยคนดูแล้วนะครับ สวัสดีสี่ร้อยคนดูนะครับแม่แม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเชื่อม Wi-Fi ก่อน ใครดูไลฟ์สดแจ้งเตือนกดเลขหนึ่งมาแม่ ใครดูไลฟ์สดแจ้งเตือนกดเลขหนึ่งมาครับ กดเลขหนึ่งมาเลยแม่แล้ววันนี้สวัสดีกับเพจไม้เอกเว็บเลขนาคานะครับ ตอนนี้คนดูสี่ร้อยสี่สิบสามคนดูแล้ว ใครดูแล้วมันแจ้งเตือนกดเลขหนึ่งมานะแม่หรือว่าจะพิมพ์ว่าแจ้งเตือนก็ได้ใครพิมพ์แล้วมันแจ้งเตือนกดเลขหนึ่งมานะครับ จะได้รู้ เนี่ยแสดงว่ามันแจ้งเตือนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมแชร์แป๊บนึงนะแม่ งวดนี้ผมมั่นใจว่ารัฐบาลนะจะต้องมาตัวนี้ ถ้ามันไม่มานะ ผมจะไม่ผมงดไลฟ์เลยงวดนี้จริง จริงผมบอกแม่เลยนะถ้างวดนี้เลขที่ผมจะให้ไปเนี้ยมันไม่มาทั้งตัวเด่นตัวเจาะผมงวดนี้ผมงดเลยจริง ผมงดให้เลยนะงวดหน้านะ อ่ะผมแชร์ให้หมดแล้ว ระวังมิจฉาชีพมาปักลิงก์ด้วยนะครับตอนนี้มาปักลิงก์มาชวนเข้าเข้ารับเลขปลดหนี้ฟรีด่วนเต็มหมดเลยนะครับใครพร้อมจะเอาเลขตัวอัดแล้วพิมพ์คำว่านาคาแปดสิบเก้ามาฟังนะ วันนี้สบู่สองก้อนหนึ่งร้อยสิบแปดบาทไม่ต้องจ่ายส่งฟรีสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ที่สำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นสิวเป็นจุดด่างดำเป็นสบู่กูต้าขมิ้นผสมมะขามทองไม่มีสารที่ทำอันตรายต่อผิวไม่มีสารพาราเบน วันนี้นี่ครับเป็นสบู่ตัวนี้นะครับวันนี้ผมปล่อยปกติก้อนละห้าสิบเก้า เก้า ห้าสิบเก้าคูณสองร้อยสิบแปดบาทวันนี้ ซี เอฟ ร้อยเดียวแล้วส่งฟรีรหัสสอเสือเลขสองใครจะเอานะครับ ส่งฟรีนะวันนี้ลดสิบแปดบาทเฉพาะไลฟ์สดนี้ เป็นสบู่ตัวนี้ครับไหนแม่รีวิวให้หน่อยว่าใช้สบู่ตัวนี้ดีจริงไหม รีวิวมาเลยครับรีวิวมาหน่อยครับว่าใครใช้สบู่กูต้าขมิ้นมะขามทองดีจริงไหมครับ สบู่กัญชงวันนี้ก็มีโปรครับวันนี้สองก้อนจากราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเอาไปในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสอเสือเลขเก้า พิมพ์สอเสือนะครับถ้าสอสลาไม่ดูด แต่ถ้าแม่อยากได้ครีมวันนี้แม่สั่งสองกระปุกนะแม่ได้สบู่ก้อนหนึ่ง แต่ถ้าแม่สั่งสองเซตสมมุติว่าวันนี้แม่สั่งสองถ้าแม่สั่งสองเซตเอาแบบนี้ง่ายคือวันนี้ถ้าแม่สั่งคอควายเลขหนึ่งสแลชสองวันนี้แม่ได้แม่จะได้ครีมสองกล่องแต่ถ้าแม่สั่งคอควายเลขสองแม่จะได้แม่จะได้สบู่แค่กล่องเดียว พิมพ์เลยคอควายเลขหนึ่งสองร้อยยี่สิบบาทแล้ววันนี้แม่ไปรู้นาว่าแม่จะได้สบู่ตัวไหนจะมีสองตัวจะมีสีเขียวสบู่กันชงใบบกแตงกวากับสบู่กูต้าขมิ้นคอควายเลขหนึ่งสองร้อยยี่สิบบาทคอควายเลขสองสี่ร้อยสี่สิบบาทคอควายเลขสามหกร้อยสามสิบบาท ใช้ดีจริงคาสิวเซียนก็ไม่มีใครอยากได้นะวันนี้ผมจัดโปรให้แล้วนะครับเป็นก้อนนี้นะครับแม่ สองก้อนร้อยหนึ่งสอเสือเลขสองแต่ถ้าจะเอาสี่ก้อนก็พิมพ์สอเสือเลขสองสแลชเลขสองหรือเท่ากับสองอ่ะวันนี้รัฐบาลนะครับผมงวดนี้ผมมั่นใจว่ารัฐบาลนะจะต้องมาตัวนี้ ถ้ามันไม่มานะ ผมจะไม่ผมงดไลฟ์เลยงวดนี้จริง จริงผมบอกแม่เลยนะถ้างวดนี้เลขที่ผมจะให้ไปเนี้ยมันไม่มาทั้งตัวเด่นตัวเจาะผมงวดนี้ผมงดเลยจริง ผมงดให้เลยนะงวดหน้านะ อ่ะผมแชร์ให้หมดแล้ว ระวังมิจฉาชีพมาปักลิงก์ด้วยนะครับตอนนี้มาปักลิงก์มาชวนเข้าเข้ารับเลขปลดหนี้ฟรีด่วนเต็มหมดเลยนะครับ เท่งขอให้รวยขอให้ปังขอให้มีโชคขอให้มีลาภขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครดูไม่ทันก็ไปดูใน YouTube ฝากแม่แม่ลงใน YouTube ด้วยปล่อยให้แล้วมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวฝันนี่ขอให้รวยขอให้ปังชอบไหมเอกค่ะแบบนี้แหละใครเจอผมแม่ทักทายได้ผมจะไปกินข้าวแล้วสวัสดีพี่แต้ว <laughs> สวัสดีแม่แต้วด้วยนะครับ